ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีนะคะ คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดราชบุรีและก็ใกล้เคียงได้พร้อมใจกัน มาสั่งสมบุญพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ โดยในช่วงเช้าเป็นพิธีตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวน 111 รูป ที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญรับบิณฑบาตในครั้งนี้ ซึ่งการตักบาตรเป็นอริยประเพณีอันดีงามที่สืบต่อกันมาค่ะ ถือว่าเป็นการให้กำลังแก่พระภิกษุสามเณร เป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนาด้วย นำมาซึ่งสันติสุขอย่างแท้จริง และยังเป็นการรวมพลังของพุทธบริษัทสี่ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ส่วนในช่วงบ่ายนะคะ ก็เป็นการที่คณะประธานกฐินพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน และเยาวชนได้ตั้งริ้วขบวน อัญเชิญผ้าไตรกฐินเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติ จากนั้นพระสัญชัย ธรรมวุฑโฒนะคะ เป็นท่านประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้ง ได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส รองรับมหาทานที่กำลังจะเกิดขึ้นในพิธีทอดกฐิน ก่อนที่กัลยาณมิตรบุญล้ำบุญสม ท่านประธานกฐินจะนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งน้อมถวายผ้ากฐินและจตุปัจจัยไทยธรรม แด่ผู้แทนคณะสงฆ์ค่ะ และสำหรับพิธีทอดกฐินสามัคคีในปีนี้ก็เพื่อจะสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม เป็นที่รองรับพุทธศาสนิกชนในจังหวัดราชบุรี และจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกัน พร้อมทั้งยังเป็นสถานที่จัดโครงการบรรพชาอุปสมบท จัดอบรมเด็กและเยาวชนนะคะ ให้เป็นคนเก่งและคนดี และยังรองรับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกอีกด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับทุกท่านที่ได้มาทอดกฐินโดยพร้อมเพรียงกันในครั้งนี้ค่ะ